ครับ
อ่ะแสงหาหวานใจผู้ใหญ่จอมดูเหมือนจะเป็นช่องใหม่ๆสำหรับซีรีส์วายบ้านเรา
ครับผม จริงๆเราพยายามแบบว่าแบบอยากเล่นอะไรช่องใหม่ๆด้วยครับแล้วก็มาเจอกันว่าในช่องนี้จริงๆช่องเนี้ยครับเคยคุยกับพี่เชนว่าอยากจะเล่นกันมาประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
อืมครับ
4 ปีกว่าแล้วจริงๆคุยเรื่องหวานใจผู้ใหญ่จอมเนี่ย3-4 ปีแล้วครับ จนแบบมีวันนี้ครับมีวันนี้
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยครับว่าเรามีโอกาสได้เล่นกับเขาแล้วครับ
ใช่ครับ
หวานใจผู้ใหญ่จอมแล้วก็เป็นการแบบ ผมมาห่างหายไปนานพอสมควรอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าคิดถึงมากๆกับซีรีส์วายแล้วเรารู้สึกว่ากลิ่นไอของความแบบกลิ่นความตลกความอะไรเงี้ยครับบรรยากาศ
เออ อืม
ในความสบายสบายในหัวอะไรเงี้ยอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้
เออ มันติดค้างคาอะไรอย่างในใจถึงคิดว่าจะต้องทำซีรีส์วายช่องนี้ให้ได้
มันเป็นวาย
มันไม่ค้างคาหรอกครับแต่ว่าหัวใจเรา <laughs> มีความแบบชอบอะไรพวกนี้
เอ
ก็เลยชอบครับก็เลยชอบครับก็เลยรู้สึกว่า
อ อืม
อยากมาเล่นอะไรแบบนี้ครับพอถึงเวลาพี่เชนเลือกเรามาเล่นตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีใจเลย
มัน
ใช้เวลา
อะไรเงี้ย
เป็นวาย
พัฒนาถึง3 ปีเลยเหรอเซน
จริงๆพัฒนาจริงๆอะครับจริงๆไม่ถึงปีหรอกครับแต่ว่ากว่าจะมากว่าเขาเรียกว่ากว่าที่จะเคาะว่าจะมีเกิดขึ้นกว่าจะอะไรในทางที่พี่เชนดูอะไรเงี้ยครับจนมาถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรจนกว่าที่ผมกับภูมิจะถูกเลือกเป็นนักแสดงด้วย
อืม
ใช่
อะไรเงี้ยครับใช้เวลาพอสมควร
แล้ว
ครับ
จริงๆ
แล้วทำไมต้องมาแบบคู่เห็นบอกว่าต้องเป็นน้องด้วยอะไรเงี้ยตอนแบบ
เมื่อเป็นน้อง เออเป็น
จริงๆเรื่องตลกมากว่าเคยพูดเล่นๆเหมือนกันว่าตอนประมาณแบบตอนน้องอยู่ม.5
เลือกมา
ว่าแบบเอ้ยถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นกับน้องนะรู้สึกว่าแบบเราถูกชะตาน้อง
อืม อ่า
อะไรเงี้ยครับน้องเป็นน้องที่น่ารักเองก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีพอถึงเวลาพอเป็นซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยถามน้องว่าน้องสนใจไหมอะไรเงี้ยคือพี่เชนเลือกผมมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผลว่าแล้วพี่ก็เลือกน้องภูมิด้วยแล้วเซนสนใจไหมให้เล่นคู่กับน้องอะไรเงี้ยผมบอกว่าผมใจเลยเพราะถ้าเป็นน้องภูมิเนี่ยผมเชื่อใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่ะพูดเป็นไงบ้างจากลางสังหรณ์พอมาเรื่องนี้จากบูบูแล้วมาเป็น
ตอน ได้รู้โอกาส
โอ้โห
comedy เลยอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าเป็นช่องอีกช่องหนึ่งที่รู้สึกว่าท้าทายตัวเองมากๆเพราะต้องบอกว่าการเล่น
ครับ
comedy เนี่ยมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ว่ามันยากมากการที่เราจะเล่นให้ทุกคนขำเนี่ย
อืม
อืม
ขนาดเล่นหน้าเซตให้ทุกคนขำเนี่ยผมว่าก็ยังยากแล้วนะเพราะว่าเราจะรู้ก่อนเนี่ยเราต้องห้ามแบบต้องทำการบ้านอย่างหนักมากเรียน
อืม ครับ
acting อย่างหนักมากเนี่ยครับซึ่งมันค่อนข้างแบบ ฉีกจากบทที่เคยเล่นมาจากลางสังหรณ์ฝันรักแล้วก็ปิ่นภักดิ์เนี่ยครับมันก็เลยเป็นบทที่แบบเราท้าทายแล้วทีนี้เราได้รับเป็นนักแสดงหลักด้วยครับมันก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
ความรับผิดชอบเราต้องมากขึ้นเราต้องพยายามมากขึ้นทำหน้าที่เราดีที่สุดเงี้ยครับ
อืม
เห็นบอกว่าในกองการเป็น comedy อะเนาะ
ครับ
มันจะยากในเรื่องเก็บอารมณ์
เดี๋ยวลง
ในเรื่องการเก็บขำเก็บอะไรอย่างเงี้ย
กันฮึบ แค่มองหน้าก็
ยังไงบ้างเห็นบอกว่าวีรกรรมกันเยอะเหมือนกัน
ใช่
โอ้โห
คือเวลาผมมองหน้าเราต้องแบบ ต่างคนต่างขำแต่เราต้องเก็บสีหน้าบางทีเราก็ต้องละสายตาแบบ แล้วรีบกลับไปมองใหม่เพื่อแบบมันต้องจูนนะครับเพราะมัน เล่น comedy บางทีเราแค่มองหน้าเพื่อนกันแค่นี้ มันจะขำแล้วอ่ะ
ใช่
มันก็ยากอยู่เหมือนกันที่เราจะต้องคิด
คือจริงๆเรานอกซีนกันเยอะเนาะนอกซีนกันเยอะแล้วก็ขำมาเยอะมานอกซีนด้วย
ถ้าเราเล่น improvise
ก็คือหลุดกันเยอะ
หลุดเยอะครับหลุดเยอะครับก็แต่ว่าก็อึบกันไว้แหละครับพอแบบ
มาก
cut เราก็แบบหรือเล่นบางทีไม่มีในซีนแต่ก็เล่นไปอะไรเล่นไปก่อนคือคอนเซ็ปต์ของพวกผมเนี่ยจะเล่นกันไปก่อนมีอะไรเล่นกันไปก่อน
ใช่
ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อืม
อะไรเงี้ยครับ
คือเรา improvise กันใน
หน้ากองเลยเหรอ
หน้ากองเลยเหรอ
มีเสริมกันไปเองไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือบทจะมีจุดๆหนึ่งใช่ไหมครับเราก็เล่นกันไปคือบางอันอาจจะไม่ได้เห็นออกอากาศหรอกครับแต่ว่าเน้นสนองความสนุกของนักแสดงและผู้กำกับ
เยอะมากอะ
ก็คือไปตาม feel ก่อน
ตาม feel ครับ
feel กันก่อนครับสนุกสนุกเพราะว่าจริงๆ comedy ผมรู้สึกว่ามันคือ feel อะครับมันคือ feel ที่บางทีมันไม่ใช่การที่กำหนดว่าบทมันคือให้มันตลกคือซิทมันตลกอยู่แล้วแหละแต่พอเราใส่ความตลกของความเป็นตัวพวกเราไปด้วยอะมันเลยยิ่งสนุกสนานครับ
ใช่ ใช่ อืม
feel การเป็นผู้ใหญ่บ้านสำหรับเซนเป็นไงมันจะต้อง challenge ตัวเองขนาดไหนเพราะว่าเราเป็น
อย่าบ้านหนุ่ม
ผู้นำหมู่บ้านอย่าง
ก็จริงๆผมมีโอกาสได้ไป research ไปเจอผู้ใหญ่บ้านตัวจริงผู้ใหญ่บ้านที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับยังอายุโตกว่าผมประมาณแค่แบบ2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปเจอเป็นพี่ผมปีเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึกเรา challenge มากๆเพราะว่า ผมจากที่ผมได้เล่นแล้วไป research นะ หัวใจของความเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงมันสำคัญมากจริงๆผู้ใหญ่บ้านมันคือคำว่างานอาสาเลยอ่ะมันคือการที่เราต้องการทำเพื่อคนอื่นจริงๆช่วยเหลือคนอื่นจริงๆและพัฒนาจริงๆเพราะบางทีคือผู้ใหญ่บ้านไม่มีเงินเดือนนะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านมีเงินที่เขาเรียกว่าเป็นเงินตอบแทน
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่สุดท้ายแล้วว่าเราจะต้องให้อะไรสังคม อะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าเอ้ยเราได้เห็นความเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเล่นบทนี้แล้วอ่ะ มันก็สนองในความที่เราชอบทำอะไรเพื่อสังคมอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยแบบไปตรงกับจริตเราตรงนั้นพอดี ครับ
ในฐานะรุ่นพี่ สอนให้สอนอะไรอ่ะต้องถามว่า <laughs> สอนอะไรภูมิ
รุ่น
โอ้
บ้าง
พี่ใส่วาย
ยไม่ได้สอนอะไรเยอะ
ถ่ายทอดอะไรให้ภูมิ
อะไรเงี้ย
เลยครับ
บ้าง
แนะนำอะไรบ้าง
ก็มีอะไรก็แชร์กันมากกว่า
เออ
ว่าเอ้ยพี่รู้สึกอย่างนี้น้องผมรู้สึกอย่างนี้เล่นอย่างนี้เราอะไรยังไงกันอะไรเงี้ยครับจะแชร์กันมากกว่าก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายนะครับน้องเขา
ใช่ฮะ อืม ครับ
แต่เป็น
เก่งอยู่แล้ว
เออจะเป็นป่าดันใช่ไหมป่าดันป่าดัน
ใช่ครับ อะไรนะครับ
เป็นป่าดานเนอ
ป่าดันเออ
เป็นไม่เรียกป่าดันหรอกครับแต่เรียกว่า อยากให้คนแบบรักเขาเหมือนเขาที่เรารักเขาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เอา
เราเป็นคนข้างๆเขาไงเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนรักเขาอะไร
เขาไว้
รักเขาในฐานะตัวละครหรือรักเขาในฐานะเซนเนี่ย
เงี้ย ก็อยากให้รักแบบที่ผมรักแบบที่เซนรักด้วย
ความรู้สึกความรู้สึก
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เอ็นดูน้องรักน้องแบบเอ็นดูน้องไงอยากให้ทุกคนรักเราเขาก็เป็นน้องที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รักเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ภูมิยังไงหูแดงแล้วหูแดงแล้ว
ใช่
เฮ้ยเหลวแล้วครับตอนนี้เหลวแล้วครับ
นะ พี่ภูมิเหรอรู้สึกยังไงแบบว่าเออแบบเหมือนพี่กับน้องมาเอาวิชาอะไรจากเขาบ้างอ่ะพูดง่าย
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอาจริงๆคือตอนแรกอะที่ผมจะเข้ามาวงการเนี้ยแล้วรู้ว่าเขาเป็นCEO
อ่า
ของค่ายด้วยรู้สึกว่าแบบโหคนนี้ไอดอลเราเลย
ๆอ่า
ครับ
ธุรกิจก็ได้แสดงก็ดีเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสักวันเราอยากเป็นแบบเขาบ้างแล้วพอเรา
เออ
ใช่
ได้เล่นคู่กันเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้อันนี้แหละคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราวิชาที่เขาถ่ายทอดให้เราเนี่ยคือแบบเราพร้อมเปิดรับเสมอๆครับเวลาพี่เขาสอนอะไรมาแล้วก็นำมาใช้ซึ่งมันทำให้เราพัฒนาขึ้นมากๆเลยครับ
ครับ อืม
ในบทอ้อนเขายังไงถึงได้กลายเป็นหวานใจ
อะไรนะครับ
ในบทอ้อนเขายังไงถึงได้กลายเป็นหวานใจ
โอ้ยผมควักวิชาเต็มที่เลยที่จะ <laughs> มัดกับเขาที่เอาออกมาทุกตำราเลยฮะในการแบบจีบผู้ใหญ่ไงครับ
เอออ้อนเยอะเหมือนกันนะในเรื่องก็อ้อนเยอะ
เออ
เยอะมากแต่มันจะมี
เหมือนกันใช่
feel แบบ อ้อนแบบเราต้องการเงี้ยแบบฉันจะเอาผู้ใหญ่ให้ได้แล้วก็จะแบบ
อ่า
เออ
เดินหน้าแบบไม่สนแล้วคนอื่นเนี่ยมองยังไงเราไม่สนเราจะ
อ่า อ่า
เออ
ของเราเท่านั้นเงี้ยครับ
คือจะเอาชนะ
เราลุยหน้าจีบเลย
ใช่เอาชนะ
เออ
เราเดินหน้าจีบเลยถึงเราจะเป็นเด็กแต่ว่าประสบการณ์เราก็ไม่ได้ด้อยเราก็เซียนพอตัวครับ
เออ เออ
สู้สู้ตายสู้ตาย
สู้ครับ
อ่า
ใช่สู้ตาย
ฮะ อายุไม่เกี่ยวแต่เรา
อ่า
เปิดได้ก่อน
ผมเกี่ยวได้หมด
เออ
อ่
เออเกี่ยวเซตเดียวได้
เออ
า
หมดเลยครับ
ใช่
ผู้ใหญ่อย่างเราเหรอฮะใจอ่อนตัวไหน
ยากเหมือนกัน
อ่าอาจจะ
เราก็ต้องอยากให้ทุกคนติดตามกันว่ากว่าคือปัญหามันไม่ใช่แค่ว่าเขาแบบกว่าจะรักกันนะ
อืม
กว่าที่เขาจะชอบเราอีก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะยอมเปิดใจให้เขาจริงๆจังๆหรือเปล่า
ใช
เพราะเราก็มีฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเหมือนเป็นคนดูแลเขาอะ
่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เด็กกว่าเราด้วยเราก็รู้สึกว่าเขาจะไปเรียนต่างประเทศด้วยไม่รู้ว่า มันจะไปรอดหรือเปล่าทางความรัก มันก็ต้องให้เขาอะเนี่ยมาชนะใจเราอีกทีนึงอะไรเงี้ย ใช่ก็
ก็คือใช้เวลา
อุ้ยเรื่องนี้คือลุ้นกันทั้งเรื่องเลยครับ
อ่า
เออ
เจ้าบทจะหวานก็หวานซะบทจะแบบตลกก็ตลกซะบทจะแบบจะพ่อแง่แม่งอนก็พ่อแง่แม่งอนซะอะไรเงี้ยครับหมดเรื่องนี้ใช่ครับ
อ่า อ่ะความหวานซีนฝุ่นกับซีนนาบัวในหวานกว่ากัน
มันก็ปล่อยๆมาเมื่อกี้
อุ้ยฝนกับนาบัวเหรอครับ
เออ
อุ้ยพอๆกันเลยอะ <laughs> ยากมาก
ถ้าส่วน พอๆกันแต่ถ้าส่วนตัวผมให้นาบัวเพราะด้วย
อืม
feeling ที่แบบ เราต้องเล่าก่อนว่ามันมีซีนนั้นอะ
เออ
เราอะเป็นครั้งแรกเลยที่เราเปิดเขาก่อน
ครับ
อ่า
เออผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน first time อะเนาะ
อืม
เออ
ใช่
เราก็แบบ รวบรวมความกล้ามาหลายวันเนี้ยพอเราได้
ใช่
เปิดเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนอก
เออ
location รู้สึกว่าแบบโอ้ตื่นเต้น
ใช่
ก็คือเอาให้ประทับใจเลย
เอาประทับใจแล้วฝังลึกไปในว่าเป็นครั้งแรกของเราสองคนเนี้ยครับ
จริงจริงจริงๆมันหวานทั้งคู่เลยครับมันหวานทั้งคู่แต่ว่านาบัวมันจะเป็นความแบบ
อ่า
เคยดูขวัญเรียมไหมครับ
อ่าก็ยังไงก็คือ
มันจะเป็นรักแบบนั้นอะ
<laughs> ดำผุดดำว่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่
เออ
feel คือจริงๆมันมีหลาย
า
element แต่จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันขออนุญาตยกชื่อของขวัญเรียมว่าแบบว่าจะเป็นแบบนาบัวขวัญเรียมอะไรเงี้ย
เออ
ใกล้ๆใกล้ๆ feel นั้น
มี feel แบบผ้าขาวม้าหลุดหรืออะไรแบบ
โอ้ยมีหมดครับทุกอย่างมีหมดครับ
ที่แบบ
เออ
อยากให้ไปดูกันอยากให้ไปดูกัน
ก็คือซิทคอมแน่นอนเป็นคอมได้เลย
คือเอาจริงๆอะมันมีความแบบ comedy สูงมากครับคือจริงๆตอนแรกเราเล่นกันอะว่ามันเหมือนนำด้วย comedy แต่ไปมามันก็แอบแบบ
ใช่
love love ชัดมากอะไรเงี้ยครับ
โรแมนติก
ใช่ครับ romantic comedy มาก
แต่เหมือนว่าใส่เรื่องราววิถีชีวิตชาวบ้านชนบทวัฒนธรรมไทยเข้าไปเยอะ
ๆพอสมควรครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เราก็อยากจะแบบเหมือน support ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ความอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนแบบดูตรงนี้ด้วยเป็นการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
ครับ feel นั้น
เดี๋ยวพี่ขอถามเรื่องเนาะนิดนึงเนาะพอดีว่าหลายคนแบบมองว่าเออพี่เราโดดเหรอเราโดดมาเล่นกับทางเวิร์คพอยต์หลายคนก็มองเรื่องสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรคาบเกี่ยวกันหรือเปล่าหรือมันมาสามารถร่วมงานได้อะไรอย่างงี้
ครับ อ๋อเออเราสามารถร่วมงานได้ครับจริงๆมีเวลาผมจะคือหลายๆคนจะเห็นผมเล่นหลายที่อยู่แล้วตั้งแต่ที่ในขณะที่ตอนนั้นที่เซ็นเข้าช่อง3อะครับ
เออ อืม อ่ะ
ก็ยังเล่นกับทางทรู
อ่า
ใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วผมอะเล่นกับทุกที่นะครับเล่นกับทุกที่ยังตอนนี้ก็ยังมีสัญญากับทางช่อง3อยู่
อ่า อ่าเพราะหลายคนอาจจะมองเพราะแก๊งเราที่มันเล่นด้วยกันบางคนก็อาจจะแบบโกยบินอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็มองว่าอาจจะโยงมาถึงเราว่าเฮ้ยหรือจะตามเพื่อนๆไปอะไรอย่างงี้อาจจะ
นะครับยัง ครับ ยังมีสัญญากับทางช่อง3อยู่ครับของผมยังไม่ได้หมดสัญญายังมีสัญญาอยู่
อ่า แต่การมาร่วมงานกับที่อื่นเนี่ยคือผู้ใหญ่อ๋อเขาผู้ใหญ่นะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตทุกอย่างคือตั้งแต่ร่วมงานช่อง3ครับเราเป็นเด็กเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีงานที่รับมาก่อนแล้วรับมาอนาคตอะไรเงี้ยทุกงานที่ติดต่อมาครับจะมีการติดต่อขออนุญาตไปทางผู้ใหญ่ช่อง3ใช่ซึ่งถ้าผู้ใหญ่ช่อง3ไม่อนุญาตผมก็จะไม่เล่น
อืม อ่า
แต่ถ้าผู้ใหญ่ช่อง3อนุญาตผมก็จะเล่นเรื่องนั้น
ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้เรา
ใช่ครับเรื่องนี้ขออนุญาตมา1 ปีก่อนที่จะเล่นครับ
อ๋อ
ใช่ครับขออนุญาตมาล่วงหน้า1 ปีแล้ว
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนนะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับผู้ใหญ่ก็ happy อะไรเงี้ยใช่เราก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราไปเล่นอะไรเงี้ยหลายๆคนจะเห็นอยู่แล้วในขณะที่ผมอ่ะเป็นผมตอนตั้งแต่เซ็นใหม่ๆเลยผมก็ยังเป็นพิธีกร
อ่า
Workpoint
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็จะเห็นกันว่า
ก็ยังทำงานมาต่อเนื่อง
ใช่ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
สุดท้ายอยากให้ฝากแล้วนะ
ฝากซีรีส์เนี่ย
ฝากนิดนึง
จะได้ดู
เดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้ว
ได้ครับ
เดือนหน้าครับก็อยากฝากซีรีส์ของพวกเราสองคนครับหวานใจผู้ใหญ่จอมมาดูเพลงรักบทรักของโยธินนะครับในการจะมัดใจผู้ใหญ่คนนี้นะครับ
ครับ
รักต่างวัยไม่เกี่ยวครับอายุเท่านั้นเอ้ยไม่ใช่ขอใหม่
ได้ครับ
รักต่างวัยไม่เกี่ยวเราใส่เดี่ยวได้หมดครับแล้วก็
ได้เลย
เออเอา
หัวใจนำพาครับ
เอออันนี้ทางนี้นะ
ใช่ครับก็มาลุ้นกันเหมือนกันว่าผู้ใหญ่จอมจะใจอ่อนเมื่อไหร่จะดูแลเขายังไงครับเราเรื่องราวของชาวบ้านเองต่างๆเองในหมู่บ้านจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงมีนักแสดงรับเชิญมากมายครับอยากให้ทุกคนติดตามกันจริงๆนะครับผมสามารถดูได้นะครับผมทางนี้เลยนะครับผมทางช่อง
อืม ใช่ฮะ
Workpoint หมายเลข23นะครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งเราจะ on air กันนะครับผมนี่เลยนะครับวันที่16พฤษภาคมนี้วันศุกร์นะครับเรายังมี
ครับ
uncut นะครับผมให้ดูกันได้เลยผ่านทางช่อง YouTube Idol Factory เองนะครับไปดูกันได้เต็มๆ YouTube ทาง
รีครับ ใช่ฮะ
YouTube จะเป็นแบบเต็มๆนะครับผมแล้วก็
อืมใช่
11 พฤษภาคมนี้ครับเดี๋ยวเราจะมี
งานกาล่า
งานกาล่าที่จะมาดู
ฮะ
EP 1ร่วมกับเรา2คน
ใช่ฮะ
นะครับผมเดี๋ยวผมบินตรงจากจีนกลับมาเลยกับน้องภูมิเนี่ย
อ่า
ใช่
พวกเราไปทำงานที่จีนกันพอดีก็จะบินตรงกลับมาดูกาล่าของทุกคนเลย
ครับผม
เพื่อแฟนๆ
นะครับเพื่อแฟนๆครับ
เป็นแฟนเลยฮะ
ใช่
โอเคนะทุกคนโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
คร
อินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
มองตรงจ้ะลูก
มา